เอาละครับคุณผู้ชมอยู่กับผมกากันเทียเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้นั้น ผมกับ mr.j มีการวางแผนว่าจะทำห้องสมุด enchant นะฮะ โดยการจับชาวบ้านมาขังไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ mr.j นั้นได้ออกทำการบินนะฮะเพื่อไปตามหาจับชาวบ้านอยู่นะครับ แล้วก็นี่นะครับชั้นล่างของผมได้ทำใหม่ ให้มันสวยงามกว่าเดิมนะฮะ ผมยกสูงขึ้น ผมขุดลงมาต่ำลงนะฮะ เพื่อให้สามารถทำการปลูก sugar cane ได้นะฮะ เพราะ sugar cane มันต้องมีบล็อกข้างบนสูงหน่อยนะครับ แล้ว ห้อง fairy เราก็ทำใหม่นะฮะ ตรงนี้จะกลายเป็นสวน fairy ไปเลยนะครับ แล้วก็เตียงนอนของเราอยู่ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะฮะ นี่คือทางลง dungeon ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะ ดูสิ ไม่ใช่หรอกทางลงเหมืองดิไม่ใช่ dungeon ทางลงเหมืองนะฮะ ยิ่งใหญ่มากๆ เดินลงไปก็จะมีเหมืองข้างล่างนะครับ อลังการจริงๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะฮะก็คือสิ่งที่เราทำใหม่มานะฮะ
อยู่ในไอ้นั่นอะนะ
ไม่อยู่ในบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะ
โคตรโชคดีเลยนั่นแหละ
ไหน libralian นะฮะ นี่ครับ Advanced Mending ชุดเกราะเราจะไม่มีวันพังแล้ว เราจะต้องจับ บรรณารักษ์คนนี้กลับบ้านนะครับ
โคตร super rare เลยนั่นอะ
ไม่ว่าจะด้วยกรณีอะไรก็ตาม อ้าว Emerald ใช้ Emerald 40อัน
ไม่ว่าก็
ใช้ Emerald 40 อัน
โอ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม
ได้มาแล้ว1เล่ม โอเค
หาเป็นชาติแล้ว mending อ่ะ
ต่อไปโชคดีนะกูเอา Emerald มาเยอะ มาไอ้หนุ่ม
เอ้ไม่ต้องฟาร์มเหมืองแล้วกลับ
ต่อไป2เล่ม นะครับ เดี๋ยว Emerald หมดว่ะฟ้อง ขนาดกูเอามา64อันนะเนี่ย
เอออยู่บ้านแอลอยู่บ้าน
เดี๋ยว โคตรมหาดวงโชคดีแล้วที่กูมาโคตอนเนี่ย
ไม่มาเอ้ยมาคุยดิ จับมาแต่เอาไว้นะอาจจะปลอดภัย
มาร์ครูปเพชรไว้ แล้วกูจะเขียนว่า Advanced
ถ้ามันหายระหว่างทางนี่โคตรสวย
Mending ใช่ มันอยู่ไหน มันอยู่โคตรไกลนะฟอง จากบ้านเราอะ อู้มันอยู่ไกลมากๆเลยโคตอนอะ มันอยู่โคตรไกลกูบอกเลย มึงฟ้องมึง teleport หากูแล้วเอาเพชรเอา emerald มาให้หมดเลย กูยังไม่อยากคีบมันกลับ
แล้วกูต้องกลับบ้านก่อน
ไม่กูยังไม่อยากคีบมันกลับบ้านไง
บ้านก่อน
โอเคมาส่ง emerald ให้กู ส่ง emerald มาซะดีๆ โอ้โหธนูเต็มตัวมึงเลยวะ
จะแตกแล้วเนี่ย
โคตรหน่วงเลยกว่าจะเก็บของได้ มา
ไหนตัวไหนไม่ทราบ
นี่ไง กูเทรดกับมันจนได้ของเพิ่มด้วย
อ๋อ คุณขาว
libralian เนี่ยมันจะมีหนังสืออยู่ Advanced Mending เอามาอีก Advanced Mending Advanced Mending เอาให้เพชรหมดตัวไปเลย เอาให้ Emerald หมดตัวไปเลย Advanced Mending เอองี้สิ ตอนนี้ได้กี่เล่มแล้ววะ 4 เล่ม กับอีกกี่เล่มวะ ได้
มีตรงนี้กว้างๆแล้วก็ขี่ไปเลย
มา6เล่ม ได้มา6เล่ม
เราอยู่ที่โอ้ยคือไกลแถววะ
ใช่ไง กูถึงบอก
ขี่ไปเอง
อย่าให้ตกนะ มึงคีบ ฟ้องมึงคีบไปแล้ว มึงคีบไปแล้วไปเออ
มาแล้ว
ไปเลย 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 กลับเป็นอยู่เนาะ ไป
ตาย
อย่า
ตกตาย
บินสูงมากไง อย่าบินสูงมาก พยายามหลีกเลี่ยงตัว
ไม่เป็นไรกู
พยายามหลีกเลี่ยงมังกรหรือมอนต่างๆ เพราะถ้าเกิดมอนยิงใส่มึงอะ
มีประสบการณ์
ชาวบ้านตก
กูมีประสบการณ์กับ วัวมาแล้ว
เออ ไประยะทางไกล
โอ้โหชาตินี้กูจะบินถึงไหมเนี่ยมันบินแล้วก็กลับไปที่เดิม
อังกอร์วัด โอ้โห เฉียงลงไปเลยฟ้อง เฉียงสุดตีน ส่วนกูจะไม่บินนะ เพราะว่ากูจะวาร์ปกลับ เพราะว่าเดี๋ยวมึงจะแหลกไปมากกว่านี้ มึงกด F5 ดูไว้ด้วยว่าชาวบ้านมันตามมึงมาไหม
กูดูอยู่คือใช้ F5 บิน
เออ เออ นั่นแหละ โอ้ย สิ่งล้ำค่าครับ สิ่งล้ำค่า ไล่ลุงออกไป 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 ไล่ลุงออกไป
เฮ้ยนี่มันหมู่บ้านที่ตาย เจอสิ่งนั้น
ไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ไอ้ลุงชั่ว ไอ้ลุงชั่ว ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้นะ
สิ่งนั้นมันยังอยู่อยู่ป่ะเนี่ย
สิ่งไหน
สิ่งเดียวที่ฆ่ากูได้
Sea Serpent น่ะเหรอ มันไม่ได้มีแค่นั้นหรอกนะที่ฆ่ามึงได้นะ มันยังมีอีก
หายไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย sea serpent ตัวใหญ่ชิบหาย ใหญ่เกินใหญ่เกินใหญ่เกิน
ลงไปซะลุง ลงไป ลงไปในที่ของลุง นั่นแหละลุง ตกลงไปในนั้น
ตัวโคตรใหญ่
หลายคนอาจสง
tier 5ว่ะโพสมันอาจจะไม่ลูกอย่าหันมาทางนี้อย่า
หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าผมดันลุงลงไปที่ไหน ผมก็ดันลุงลงมาที่ห้องแห่งลุงนี้ยังไงล่ะ ปิด F7 ก่อน ทีนี้ลุงก็จะมาอยู่ที่นี่แล้ว ขอต้อนรับลุงสู่ห้องแห่งลุงนะฮะ ทีนี้ลุงจะต้องไปอยู่ในที่ของลุง นั่นก็คือคุกยังไงล่ะ ลุงควรจะอยู่ในคุก ลุงไม่ควรจะมาอยู่ข้างนอกนี้ เพราะความผิดของลุงมันใหญ่หลวง
ลุงไหนครับ
ลุงตู่เอ้ย ลุงตูบครับ หน้าตาเขาเหมือนหมา
ตู้เหรอครับ
ลุงตูบเนี่ย หน้ามันเหมือนหมาดี วิลเลเจอร์เนี่ย ผมจะเรียกว่าลุงตูบแล้วกัน เขาอยู่ในคุกซะ ความผิดของลุงมันใหญ่หลวงเกินไป ที่จะได้ออกมาเดินเพ่นพ่าน
เอ้ย
รับใช้โทษทันของตัวเอง รู้จักที่ของตัวเองนะ อันนี้แลกอะไรได้ Advanced Mending 5 โอเค เดี๋ยวป้ายมาแปะ ลุงคนแรกได้เข้าไปอยู่ในคุกแล้วนะฮะ ได้เข้าไปอยู่ในที่ของตัวเองแล้ว ลุงคนต่อไป ไปจับลุงมาฟ้อง มึงจะได้เทสห้องกู มันค่อนข้างเอาลุงมาเก็บได้ง่ายมากเลยแหละ
ไปหามังกร
หาไป ท่านก็ดำดินหาไปซะ หานั้นให้ด้วย
มีที่
หา
ใส่
นั้นให้กูด้วย จีโอนาด
รถพิจิโอนา
หรือ ไม่ก็ Crystal Spike พวกมอนที่ drop มาจากการขุดแร่ ที่ไม่เราไม่ต้องใช้ silk touch นะ ใช้ธรรมดา ใช้ pickaxe ที่ไม่มี silk touch ขุด จะสุ่มได้มอนพวกนั้น ถ้าขุดแร่ tier ต่ำก็จะมี Geonach ถ้าขุดแร่ tier สูงก็จะมีอันนั้นแหละ นี่
สรุปมีแต่ librarian
drop uncle here
ให้ หนังสือได้
drop uncle here แล้วทีนี้ เราก็มาข้างล่าง แล้วเราก็
สรุปมีแต่ libralian ที่ให้หนังสือ
ใช่ เสร็จ
อื่นมันก็ให้ตามชื่อมันอะ
แล้วอันนี้ advanced mending โอเค advanced mending
ในลุงล้ำค่ากว่าสมบัติอะไรต่าง
advanced mending 5
ตายเพราะอะไรเอ่ย
เสียงมึงขาดนะฟอง เอาละครับคุณผู้ชมผมรู้มาว่า ถ้าเราใช้นี่ฮะ Splash Potion of Weakness ปาใส่ซอมบี้วิลเลเจอร์นะฮะแล้วเอาแอปเปิลทองให้มันกินเนี่ย มันจะเปลี่ยนกลับเป็นวิลเลเจอร์ธรรมดา แล้ววิลเลเจอร์จะรักเรา และเราก็จะสามารถแลกของได้ในราคาถูกนะฮะ เดี๋ยวเราต้องลองมาดูก่อนนะฮะ ฟ้องขึ้นทางไหนฟ้อง
บินเอา
อ๋อ
บ้านสวย เอาลงเลยนะ
เอาลงมาดิ เอาลงมาตัวหนึ่งเอาลงมาตัวหนึ่ง เอาลงมาแล้วใช่ไหม
แล้ว
เอ้า มันตกลงมาข้างๆอ่ะ
ลงไปอีกแล้ว
พอละ แลโตทอนนี่วิลเลเจอร์ออฟเลกเน็ต
ต้องตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันชุดขาว
ไหนไหนไหนเอาลงมาดิ
มัน โดดออกมาได้
มึงต้องเก็บนกไปก่อนอ่ะ
ลงไปแล้วชุดขาว
มีคนโดนละ มีคนโดน weakness ละ พอแล้วฟ้องปิดอันนั้นดิ ปิดอันนั้นดิ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
อะไร
เดี๋ยวรอมันกลายร่าง ตอนนี้แอปเปิลทองกูหมดแล้ว เดี๋ยวกูเอา weakness ให้มึง เฮ้ย นี่ไง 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 has reached the goal zombie doctor กลายเป็นซอมบี้ธรรมดา กลายเป็น villager แล้วหนึ่งคนเว้ย ดูดิฟ้อง
ซึม วะ
มันกลายเป็นซอมบี้ธรรมดาหนึ่งคน zombie doctor วะตอนนี้ก็เป็น zombie doctor แล้ววะ ฟ้อง เดี๋ยวเอาไม้มากั้นดิ เอาไม้มากั้นดิ เอาไม้มากั้นดิ
เป็นคาโทกากูไม่มีอะไรเหลือ
เอาไม้ไป เอาไม้ไป เดี๋ยวกูล่อมัน
อะไรนั่นน่ะมอสอาเซียอะไร
โอ้ยิงเลยยิงเลยมันเป็นบอส มันเป็นมินิบอส
กาก โคตรสามนัดก็ตายละ
มันจะให้พวกอันนั้นกับเรานะรู้สึก ให้ไข่
อ่าใช่
ไหนว่าไข่
ตายอยู่ตรงโน้น
นี่ไงไข่นี่ไง aquatic soulstone
เอามาจะเอาตัวอะไรวะ
เฮ้ยฟ้องตัวอะไรนี่ตัวอะไรเนี่ย
กากกาก
เฮ้ยมีอีกนะเนี่ย เออค่ายสไตเดอร์ด้วย
ตายแล้ว
แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย อาเบลอาเบล
ปล่อยไข่ดิ
เดี๋ยวนะ อาเบล อาบาไม่ใช่ดิ อาบาเอียอาบาเอีย อาเบรีย กูอยู่ในน้ำได้นานอยู่หรอก
ปล่อยไข่ดิ
ได้
ไม่มีฟองเลยเหรอ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ล็อกเนสมัน
โอ้ยทำไมดวงดีจังเลย ได้ตัวโคตรใหญ่อะ มันขี่ได้ไหม ขี่ได้ไหมวะ อันนั้นตัวอะไร
ได้ดิ ย่อแล้วก็กดคลิกขวาดู
ชื่อว่า Treasure เดี๋ยวกูเอามันขึ้นมาก่อน ตัวโคตรใหญ่เลยวะ เออได้อยู่โอ้ตัวแม่งบังทุกอย่างเลยมันใหญ่มาก อากัสมาจากไหนฮะอากัสมาจากไหน
ไอ้พวกน้ำนี่มันแพ้ธนู
ไปโลกกลับไปอยู่มันเดี๋ยวค่อยเรียกด้วยกัน ไปดูชาวบ้านเราดีกว่า เราจะเป็นด็อกเตอร์ครับเราจะเป็น ซอมบี้ด็อกเตอร์ ยังไม่กลายร่างอีกเหรอ
ฟาดด้วยกราเวล
เฮ้ยมีคนแปลงร่างแล้วมีคนแปลงร่างแล้ว มีคนแปลงร่างแล้วอย่ามากัดชาวบ้านกัดกูแทนอย่ากัดชาวบ้านกัดกูแทนกัดกูแทนเออกัดกูแทน
คาโตกราเฟอร์ปล่อยมันตายไปเลยก็ได้
เดี๋ยวกูมันคืออะไรนะ
คาโตกราเฟอร์
เออปล่อยมันตายก็ได้ สัตว์เอ้ย กัดมันดิ
อารมณ์เอาไปกินเฉยเลย ทำไมมันสงบสุขกันจังเลยเนี่ย
เออฟ้องเดี๋ยวมึง tame ไปเลยเดี๋ยวกูเอายาให้ แล้วเดี๋ยวกูจะกลับไปเอาแอปเปิลมาเพิ่ม เอาละครับคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ rlcraft Part นี้นะฮะและนั่นก็คือการเปลี่ยนให้ซอมบี้ กลายเป็น ซอมบี้วิลเลเจอร์นะครับ ถ้างั้นก็แล้วพบกันใหม่นะฮะใน part หน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะทุกคน คุณนะครับ คือมันกลายเป็นซอมบี้เฉยเลยอะฮะอุตส่าห์ไปจับมาเดี๋ยวนะแบบนี้แย่เพราะมันพอมันเป็นซอมบี้แล้วมันจะ despawn ได้นะฮะก็คือมันจะหายไปได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งมือละก่อนที่ ชาวบ้านของเราจะหายไป นะฮะ โอเค เอาเลยฮะทีนี้รอฮะ มันจะสั่นๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวรอให้เขากลับมาเป็นชาวบ้านปกตินะครับใช้เวลาประมาณ5นาทีนะฮะ แต่ที่ผมสงสัยก็คือชาวบ้านพวกนี้นั้นกลายเป็นซอมบี้ได้ยังไงและถ้ามันกลับมาเป็นชาวบ้านปกติเนี่ย มันจะได้เหมือนเดิมไหมมันจะได้ Advanced Mending กับ Rapid Fire เหมือนเดิมไหม เดี๋ยวมาดูกันฮะต้องมาลองดูกัน ระหว่างรอนะฮะก็คือ ตรงนี้ผมทำที่นอนใหม่นะฮะเพราะว่าตรงนี้เราทำเป็นห้องเก็บชาวบ้านแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมก็เลยย้ายเตียงมาไว้นี่นะฮะเป็นเหมือนอาคารเล็กๆข้างในนะฮะนี่สวยไหม เนี่ย เราก็ขึ้นมา ก็จะมีเตียงนะฮะมีเตียงอยู่หลายเตียง นะครับ เรามารอดูกันว่าชาวบ้านเขาจะเปลี่ยน แล้วเราจะได้อะไรกลับคืนมา เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่า โอเคเยี่ยม ตอนนี้ลุงของเรากลายเป็น cartographer นะฮะ เราแลก Advanced Mending ไม่ได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวมารอดูคนนี้ ว่าจะเป็นอะไร คนนี้ได้ Advanced Thorn มาแทน ซึ่งเชี่ยมาก อันนี้กลายเป็นคนธรรมดา สรุปนะครับ ก็คือ ตอนนี้เรา Advanced Mending ได้หายไปแล้วนะฮะ แล้วก็ Rapid Fire ก็ได้หายไปแล้วเช่นกัน ตอนนี้ ผมโคตรเศร้าเลยวะ แล้วผมไม่รู้เหตุผลด้วยว่าทำไมมันถึงกลายเป็นซอมบี้